สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้สิมานี่ครับพี่น้อง มาย่างปูจ้ำดองกันครับพี่น้อง นี่ สุดยอดบ่ครับ นี่แหละครับผม ปูมันๆ ปูนาเฮานี่พี่น้อง เบิ่งครับ สุดยอดบ่ เมนูง่ายๆครับพี่น้อง แต่ว่าแซ่บ แซ่บแน่นอน นี่ครับพี่น้อง ความหอมความมัน สุดยอดเลย จวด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  เมนูบ้านๆนะครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวสิจ้ำดองปูพี่น้องเอ้ย ไผเคยกินบ่ครับ จ้ำดองปูมันสุดยอดแล้ว นี่ครับพี่น้อง สุดยอดบ่ครับ สุกแล้ว เดี๋ยวผมสิแกะบัดทีนี้ สิแกะครับ โอ้ย ปู แกะดองมันครับบัดนี้ นี่ครับผมแกะดองแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเหยาะน้ำปลาแล้วก็นี่ ส่วนอันนี้ผมสิเอาตำเป็นป่นเลยครับพี่น้องนี่ โตมัน ตำเป็นป่นเลย แซ่บๆครับ ครับพี่น้อง อันนี้เราสิตำเป็นป่นปูไปเลย ใส่เป็นแบบพริกป่นครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตำละเอียดแล้ว ผมก็สิใส่น้ำต้มปลาร้าจักหน่อย สูตรนี้ใส่แค่กระเทียมกับหอมพอครับพี่น้อง ผักอื่นผมสิบ่ใส่เลย สูตรบ้านๆผม เอาความหอมของปูเต็มๆเลยครับ ครับพี่น้อง สุดยอดบ่ สูตรนี้ ผงนัวก่อน ตามด้วยน้ำปลา อ้าว นี่ ใส่น้ำปลาร้านิดนึงครับพี่น้อง นิดนึง จังสินัว แบบแขนๆเลยครับ สูตรนี้แขนแขน แขนแขนเลยครับพี่น้อง นี่ครับผม ป่นปูสูตรแขนแขน ซิมกันซิมกัน แซ่บลงโต นี่ครับผมพี่น้อง อันนี้ดองปู อันนี้ป่นครับผม ป่นแบบว่า สัมผัส มันปูเต็มๆเลยครับพี่น้อง ใส่แต่กระเทียมกับหอม อันนี้ <laughs> ขั่วหมูใส่บักหุ่งครับผม กับใส่ผัก นี่พี่น้อง โอ้ย ดองปูเฮา จ้ำพี่น้องมันก่อน แล้วแต่คนมัก บางคนก็ใส่เกลือ บางคนก็ใส่ซอส บางคนก็ใส่น้ำปลา นี่ผมใส่น้ำปลาครับพี่น้อง นี่มัน สุดยอดครับ แซ่บ มาครับพี่น้อง มาที่นี่ <laughs> กินข้าวเป็นทางการแล้วครับพี่น้อง ข้าวเป็นทางการแล้ว นี่ครับผม ปู มันแฮง ดองปูยามนี่บ่ต้องห่วงเลยพี่น้อง ปุ๊บ เนี่ย ครับ อยากกินแบบนี้ครับ ยอด เป็นมันละหมู ป่นนี่ก็สุดยอดครับ แกงธรรมชาติมีแมงนิดหน่อย เผ็ด นี่ครับ แมงวันหลายฮะ <coughs> สุดยอดมันปู ปูทะเลหรือสิปูสู่ปูนาครับพี่น้องนี่ แต่ว่าเสียดายมันตัวน้อยซื่อ ยอด มันก็แซ่บครับ บัว ใส่หมู ใส่ผักบัว บักหุ่งเหลือง บัวใส่ดอกผักบัว ใส่หมู กำเป๊ะ นี่ครับ มัน คุย คุยเอาเลย ไก่อะไรกัน เตะ มันสุดยอดครับ เป๊ะ ที่เด็ดขึ้นนี่ครับพี่น้อง ดองปู อึ๊บ เข้าหลายอย่าง มีแมงนำ สมุนผมจักไรเนี่ยครับ น้ำมูลน่ะ สุดยอดเลยครับพี่น้อง กินเบิดก่อน ซังแต่แมงวันนี่แหละครับพี่น้อง แมงวันหลาย <coughs> จ๋อ <coughs> พี่น้อง นี่ก็จัดเมนูง่ายๆ นะครับ จี่ดองปูกับป่น ป่นเอิกมัน มันตาหน่ายครับพี่น้อง มันสุดยอดเลยครับพี่น้อง แบบเมนูแบบบ้านๆ เฮา วันนี้ก็จัดมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> กะจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องหากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับผม ขออภัยครับ <laughs> ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับ จั่งบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะถ้าลุ้นถ้าเบิ่งกัน <coughs> นะ มื้อนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ